I'm in a mine shaft trying to get some diamonds to bring back home for you. I know that I've been down, baby, so long. I want to be home next to you.
แล้ววันนี้มาเจอกับรายการ MC คนละเกมดูนะครับ เรียกว่าจะมาโปรโมทเซิร์ฟผมกันนะครับ กันมาก็อยู่นี่ครับ นะครับ นะเซิร์ฟผมนะฮามาชินะครับ นะนี่ก็จะเป็นแบบ shop แบบย่อนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ถ้าอยากเพิ่มแล้วก็แจ้งเตือนได้เลยครับนะครับ อันนี้ก็เนี่ยถูกๆครับ10 คูณ 10 500เองครับนะครับ20 คูณ 20 1,000 30 คูณ 30 5,000 นะครับก็จะมีซื้อขายตามภาษานะ ก็มาดูทางแจกของนะครับ แล้วก็ปรับให้ member เนี่ยใช้นี่ได้ แอดมินนะครับเนี่ยก็ปรับให้ member ใช้นี่ได้ครับ กับกดของครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ ใครเข้ามา2คนแรกรับแอดมินเอ้ย ใครเข้ามา1คนแรกรับแอดมินไปเลยนะครับ ใครเข้ามาอีก1คนแรกก็รับ staff ไปเลยนะครับ ฟรีๆนะ อันนี้ก็ VIP ก็ประมาณสัก10วันนะ10วันก็50ทูนะครับ Super VIP ก็ ประมาณสัก10วันก็90ทูนะครับ ถ้า member ถาวรก็110ทูนะครับ Super VIP ถาวรก็ ประมาณสัก300ทูอะไรเงี้ยครับ แอดมินก็1,000ทูบวก OP นะครับ staff ก็ สัก500ทูนะครับ บวก OP ด้วยเอ้ยไม่บวก OP นะครับ กับถาวรนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ นะครับผม ก็มาช่วยกันสร้างนะครับคนที่เข้ามา นะครับผมก็ ขอ จบ คลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ